สวัสดีทุกคนดูที่คาเวทุกคนเลยนะครับ อิราชัยมาเซสู่ช่องเดอะแดนคุงนะฮะคนดูพบกันในเกมเศรษฐีสองเป็นเกมที่มาใหม่วันนี้เอ๊ะเป็นเกมที่เพิ่งเปิดให้เล่นวันนี้นะครับคนดู ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และให้ผมด้วยนะครับคนดูเพื่อทำคลิปต่อไปมาแล้วผมก็ได้แต่งตัวผมตอนนี้ผมก็ตั้งชื่อเป็นเดอะแดนคุงนะครับตามชื่ออันเนี้ยคือการแต่งตัวผมโคตรแบบเท่หล่อมันยังมีตัวละครให้เลือกหลายตัวอยู่แต่ผมนี่ ลืม ผมเล่นก่อนคนดูนิดนึง ก็แค่แต่งตัวเองมันมีแค่แต่งตัว ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะสนุกไหมเพราะผมเคยเล่นเกมเศรษฐีอันก่อนมาละ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ที่แห่งนี้คือสถานที่ที่ ที่สามารถเลือกเข้าหนึ่งในเมืองต่างๆของเมตาเวิลด์ได้ โทษทีครับข้ามเลย ต้องการข้ามโหมดฝึกหัดแผนที่โลกใช่หรือไม่เอาแมวก็ได้ เมตาไฮแลนด์ ไปที่เสียงกุ๊กกักนิดนึงนะพอดีผมย้ายโทรศัพท์ เดนิส ยินดีต้อนรับสู่เมตาไฮแลนด์ ฉันจะบอกกฎพื้นที่ของเมตาเวิลด์ให้เอง โอเค จัดไป นี่ผมปรับภาพเป็นกลางนะแต่ผมปรับสูงก็ได้ พวกเราเปิดสำนักงานนอสังหาใหม่ที่นี่กันเถอะฮะ อสังหา สำนักงานงั้นเหรอ สร้างบ้านด้วยตัวเองก็ได้นี่ หมู่บ้านเมตา อ่าพอซื้อที่ดินแล้วทองลดไปเยอะเลยเราไปหาทองโดยการเล่นเกมกันกระดานกันไหม กดที่ลูกเต๋านะครับ มันจะสนุกไหมเนี่ย สวัสดีค่ะฉันชื่อคริสคริสตินนะคะ เราสามารถเล่นเกมกระดานได้ที่นี่ค่ะ แต่เพื่อเข้า Channel ลูกี้ เริ่มเกม ผมได้เจอกับใครก็ไม่รู้นะได้เดิมพันกันด้วยเกมเดิมพันหรอ น่าหนุกนี่น่าหนุกนี่ถ้าถ้าหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนได้น่าจะสนุกเนาะ Hello my friend ผู้เล่นเลือกได้รับการ์ดจำนวนสูงกว่าจะได้เริ่มเล่นก่อน เหมือนที่เศรษฐีนั่นแหละ โอ้ยเฮียมันเริ่มก่อนว่ะ
ผู้เล่นคนที่สอง
เธอของฝ่ายตรงข้าม โอเคครับ เราจะรอกัน ฝ่ายตรงข้ามทอได้สามอ้ากำลังซื้อ
สาม ตาฉันแล้ว
บ้านเธอของผมละ ขอ triple เปล่า triple triple อ้าว
Double สอง
แล้วทอยแบบนี้เหรอ ซื้อเงิน
ตาฉันแล้ว
เงินซื้อดิ
Double สิบ
double สิบอ่า มันหนุกไหมเนี่ย
ตาฉันแล้ว
ผมก็ไม่รู้อ่ะ เจ็ด
เจ็ด
มันให้เลือกได้ อ๋อ โอเค ซื้อ <coughs> ผมผมอัพเป็น marshland ของผมก่อน แต่หรือว่ามันเป็น
สี่
marshland อยู่แล้ววะ กำลังซื้ออาคาร
ตาฉันแล้ว
หนึ่ง สี่
Double สี่
double สี่ เมื่อถึงจุดเริ่มต้นจะได้รับเงินเดือน ไอสัตว์กูตกทีมฝ่ายตรงข้าม และและไม่ให้กูกดสี่ทำไมวะ
ตาฉันแล้ว
ซื้อเมืองของตรงข้ามได้ด้วย โอ้เจริญละ หก
Double หก
double หก double หกที่อะไรเด็กกูติดคุกอะเดี๋ยวทรงละ
ตาฉันแล้ว
คือกูเล่นแม่งเล่นหนุกสนุกไหมเนี่ย กูก็ไม่รู้อะ
สิบเอ็ด
เอ็ด
เลือกเมืองที่อยากไปได้เลย
ได้เงินได้เงิน เลือกไปที่ที่อยากย้ายไป
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค ถ้าสร้างแลนด์มาร์คแล้วศัตรูจะซื้อบ้านเราไม่ได้ เออ ก็เหมือนเกมเศรษฐี
ห้า
เหมือนอันหนึ่งนั่นแหละ
สุดยอด
มันเสียตังค์ให้พี่เอสิทธิ์แล้วน้องรัก
ตาฉันแล้ว
<coughs> เป็นบ้านของน้องไปไม่เป็นไร ขออนุญาตเอาสี่ละกัน
Double สี่
double สี่ เสียงเสียง double มันแปลกๆว่ะย้ายไปที่ อันนี้มันจะเป็นดูดใช่ปะ
เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย
เอ้ยไม่ใช่ดูดดีกว่า แลนด์มาร์ค เอแอลแอล
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์คโอ้ยโอ้ย สร้างแลนด์มาร์คทั้งหมด โอกาสชนะก่อสร้างขึ้นอีกสอง
ตาฉันแล้ว
แปด
Double แปด
double แปด
ตาฉันแล้ว
มันไม่มีของใส่เนาะ
หก
หก หกอะ ก่อสร้าง
เลือกเมืองที่จะไปได้เลย
ลาย
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค ตังกูเหลือหกสิบแล้ว บรรลุเป้าหมาย ชนะ point ก่อสร้าง เรียบร้อยกูชนะแล้วเหรอ น่าเสียดาย จริง ฉันแพ้เหรอเนี่ย คุณเดอะแดนคงคราวหน้ามาเล่นกันใหม่อีกสักครั้งเถอะ แน่นอนครับ พอดีผมเก่งนะ ถ้าเอาไว้ไปแก้มือทีหลังแล้วกันนะ ฉันได้เตรียมทองเล็กน้อยให้คุณเนื่องจากโอกาสที่คุณชนะครั้งแรกแล้วค่ะ คราวนี้ก็สร้างสำนักงานที่เมตาไฮแลนด์ดูสิคะ ได้เลยครับ ขอสร้างหน่อยแล้วกันนะ เธอที่จะได้เงินลงทุนจากการเล่นเกมมาแล้วสินะ คราวนี้เรามาลองก่อสร้างสำนักงานกันไหม ได้เลยนะครับ ได้เลยได้เลย ก่อสร้างทั่วไป เอิมเอาบ้านถามว่าเอาบ้านไหน เอาบ้านเหลืองดีกันนะ เรียบร้อยฮะ เริ่มก่อสร้างแล้ว อันนี้ไม่สุ่มดาวเหรอ เรียบร้อยฮะ ได้สามดาวครับ โอเค โอเค อ๋อ มันสามารถเอามาตีบ้านคนอื่น สร้างบ้านเราเอามาตีบ้านได้ ก่อสร้างอาคารสามแล้วสินะ แค่มีอาคารก็สามารถรับรางวัลได้ทุกวัน โอเค ยิ่งเป็นอาคารระดับสูงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งได้รับรางวัลมากขึ้นเท่านั้นนะ ต่อไปลองท้าตัวเองด้วยการสร้างอาคารสวยๆแล้วกลายเป็นสุดยอดนักลงทุนดูสิ เยเดอ เปิดสำนักงานใหม่สามแลนด์ เยโด โอ้โห พูดมาแองข้อข้อก็นี่ก็เป็น เป็นหัวหน้าอะไรนะ นี่คือสำนักงานของคุณเดอะแดน หวังว่าจะได้เห็นคุณในภาพในภาพลักษณะของ ไม่เป็นผู้หญิงดีกว่าในภาพลักษณะ จุดยอดลงทุนนักลงทุนนะ ฉันจะบอกข้อมูลที่มีประโยชน์เพื่อการเติบโตในเมตาโวให้คุณทราบอีกหนึ่งเรื่องค่ะ พาส พาสมาร์ทโปร ไอ้เหี้ยอะไรก็อ่านไม่ออก จะลองรับด้วยทองที่ได้รับวันนี้หรือไม่ รับเลยแล้วกันนะคะ ขออนุญาตรับค่ะ รับพอยเพิ่มเติมด้วยการเล่นเกมแล้วรางวัลรับรางวัลต่างๆ ไปเล่นเกมกันเถอะ ตอนนี้ก็แปดนาทีแล้ว ใครที่จะโหลดมาเล่นก็เล่นได้นะครับ มีล็อกอินหลายอย่างเลย ผมไม่รู้มันหนุกเหมือนกันนะ เพราะวันนี้ผมก็เล่นไปหมดอะ ผมไม่ อยากให้ผู้ติดตามถึงหนึ่งพันจังอะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับคุณดู กดไลค์ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไปเลยครับ มาแล้วมากดไลค์กันเลย แล้วผมจะเจอกับเอ่อ เอ่อ อ่า มอริชี่ และกูเจอกับมอริชี่ เฮ้ย สวัสดีครับ พี่มอริชี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่มอริชี่ เจอผมนี่พี่ไหวไหม กูได้หกไอ้เหี้ยไม่ได้สิบ
มินเนี่ยนคนที่สอง
ได้เงินคนละสิบ เอ็ม นะครับ แต่ผมได้เงินเยอะกว่ามันประมาณสองแสนนะครับ ทอยไปสิบเอ็ดนะครับ
สิบเอ็ด
เขาก็ได้สร้างเมืองก่อน
ตาฉันแล้ว เจ็ด
ขออนุญาตทอยเจ็ดนะครับ สร้างเมือง แล้วเราจะเราจะยังไม่ทอยสอง
ห้า
กำลังซื้ออาคารงั้นเหรอครับ
ตาฉันแล้ว
สอง
double สอง
ดับเบิลสอง ซื้อ
ตาฉันแล้ว
ห้า เอาห้าดีกว่า
ห้า
ก่อสร้างลาย
เลือกเมืองที่จะไปได้เลย สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค
สาม
ผมอยากซื้อเมืองเขาอะ
ตาฉันแล้ว หก
ผมก่อสร้างแลนด์มาร์คแป๊บ
เลือกเมืองที่อยากไปได้เลย
นี่ไง
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมเอาแถวเดียวเป็นของผมหมดเลย
สาม
ถ้าผมเอาหกมีโอกาสไหม
ตาฉันแล้ว แปด
เฮ้ยสวยสวย อีกเมืองเดียวผมชนะ มั้ง เจนนี่แอดแฟรงค์ เธอของศัตรู
สิบ ตาฉันแล้ว
ขออนุญาต double สิบแล้วกัน
Double สิบ ตาฉันแล้ว
เออคิดยังไงดีวะ
ตาฉันแล้ว
โอเค มันไม่มีแปดอ่ะ โอ้ย เอาหกแล้วกันเนาะ
หก
ก่อสร้างลายทำ
เลือกเมืองที่อยากไปได้เลย
โอกาสชนะก่อสร้างเรียบร้อย
สิบ
โอ้ยมันได้เงินอีกแล้วว่ะ
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
มันไม่มีสองนะคุณดู เก้าแล้วกัน
เก้า
เพื่อไปเอาเงินดีกว่า
สร้างแลนด์มาร์ค
เรียบร้อย
เจ็ด
อ้าวตกแลนด์มาร์คผมจ่ายเงินมาให้ผมครับน้อง
สุดยอด ตาฉันแล้ว
มีสี่ด้วย สิบสอง สิบสองตกก่อล้าง ใช้เลยแล้วกัน
ตาฉันแล้ว
สี่
สี่
เรียบร้อยครับชนะละ อ้าวยังไม่ชนะหรอ อ๋อ โอกาสพอยเหลืออีกหนึ่งครั้ง
สาม
มันไปสร้างแลนด์มาร์ค ถ้าผมเอาเป็น สิบสอง มันจะตกตรงเมืองนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
งั้นผมก็ต้องไป
ตาฉันแล้ว
โอ้ย อะไรวะเนี่ย สิบถึงสิบ เอ่อ ยังไงขอได้เก้า เจ็ดถึงเก้า เก้า เก้า
เก้า
อ่า เรียบร้อยครับ game over ครับ ชนะ เรียบร้อยฮะคนดู ก็โหลดมาเล่นกันได้นะคนดู ก็มาเล่นกับผมหนุกๆไปงั้นแหละ เล่นไปหนุกๆงั้น ไม่มีอะไรหรอก ก็เกมเศรษฐีสองผมก็เคยเล่นเศรษฐีแรกเป็นเกมเศรษฐีไลน์ไปแล้ว แต่อันนี้ผมสมัครด้วยเฟซ ก็ชนะไปได้แบบ ง่ายๆอะไรอย่างนี้ อยู่คลาส เอ ละตอนเนี้ย ตอนนี้ผมก็รู้สึกร้อนมากแล้ว มันไม่มีตีกับคนอื่นเลยเหรอวะ รับของขวัญแป๊บนึงนะครับ รู้สึกร้อนจัด รับของขวัญ อ่า ตังมีเป็นแสนแล้วเนี่ย รับละ อันนี้รับแล้วเนาะ นี่ก็ได้ละ หนึ่งเพชร ไม่มีสุ่มอะไรเนี่ย มาคนดูเดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้คนดูดูก่อนก่อนที่เราจะจากไปมีอะไรกันไหมอะไรแบบนี้ สุ่มสิบครั้งห้าครั้ง rate drop ข้อมูลอัตรา rate drop มันเป็นไพ่เหรอ โอเคได้ได้มาผมขอ ผมจะรู้ว่าตัวไหนมันโหดเนี่ย skill ที่มีเลือกบล็อกที่ต้องการและจะติดตั้งฟองสบู่ ดูล่วงหน้าลูกเต๋า เลือกย้ายไปที่เลือกย้ายไปยัง บล็อกร้านค้า หมูน้อยหมูแดง ปล้นมาร์เบิลฝ่ายตรงข้ามไม่เอา นี่ล่ะเลือกบล็อกคัตเลอร์ที่ต้องการแล้วดับไฟ บล็อกของฝ่ายตรงข้ามมีที่สีเดียวกัน ย้ายไปยังบล็อกการ์ดดวงที่เลือกแล้วเลือกการ์ดหนึ่งใบจากสองใบทั้งหมดก็เหมือนเกมเศรษฐีแหละแต่มันเป็นแต่น่าจะเป็น skill ของ skill ตัวละครแต่นี่จะเป็น skill ของ skill ไพ่ ผมขอฟองสบู่แล้วกันนะครับ ถ้าได้นะ ครั้งแรกนะครับ เปิดหน้าจอมาว่าไงว่าไงแล้วเปิดมาเป็นไงเป็นไงต่อไงต่อบูรูป อันนี้คือเกลือใช่ปะผมก็ไม่รู้ว่ะ โอเค เฮ้ยอ้าวได้สีม่วงอันนึงว่ะ ได้สเวนชเวแพรเทาชเวแพรทัน แดเนียลเฮ้ยพี่แกหรอ แม่มดจิ้งจกเอ้ยจิ้งจอกหรือจิ้งจกวะแอดเวิร์ด ลิน ลิน เอ็ดเวิร์ดชเวแพรเทาชเวแพรทัดทัดเทา ปั๊บฟองสบู่ ดูลูกหน้าลูกเต่าแล้วเลือกรับหนึ่งใบ ขอใหม่อีกสักรอบแล้วกันนะผมอยากได้ฟองสบู่ ข้ามเลย ได้ โอ้ได้คุณป้าสายแว่นว่ะไม่เอาอะ ขอใหม่ ข้าม ขออีกรอบสุดท้ายอีกสองรอบสุดท้าย ข้าม เกลือหมดเลยว่ะเฮ้ย รอบสุดท้ายไม่ข้ามละ มารอบนี้ไม่ข้าม ส่งจดหมายอีเมลมาแล้วเป็นไงต่อ แล้วมาเป็น step มาเป็น step มาเป็น step แล้วได้ม่วงหนึ่งอัน เรียบร้อยครับได้ชายผู้หล่อหลี skill ที่มี ได้รับโอกาสก่อสร้างตามสัดส่วนอาคารที่มีโบนัสก่อสร้างจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนเงินเดือนของแต่ละ channel โบนัสก่อสร้าง โอเคไม่มี นี่คืออะไรอ่ะ อันนี้ก็เป็นที่สุ่มเหมือนกันสินะขออนุญาตรอบนึงแล้วกันนะ เอ้ยไม่เกลือว่ะ กำหนดให้อาคารของฉันเลือกไว้เป็นเขตพื้นที่พัฒนา เมื่อเริ่ม turn ถัดไป พื้นที่ดังกล่าวจะถูกอัปเกรดแลนด์มาร์คอัตโนมัติเยส ลุงโทนี่ โอเคครับคุณดูสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะ ก็อย่าลืมไลค์ตามให้ช่องผมเดอะแดนคุงด้วยนะ ก็ไว้คลิปหน้า อันนี้ part แรก part แรก ไว้เจอกันนะครับ bye จานี่